สวัสดีครับวันนี้เปิดไปดูเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์ครับ แม่มันน่าสนใจตรงว่า นะครับ อยากให้ ท่านผู้ชมนะครับได้สังเกตนะครับเหรียญ10ก็ยังมีปลอมนะ หลายๆท่านเนี่ยผมเปิดดูนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบนะครับเหรียญจริงกับเหรียญปลอมอันนี้เป็นเหรียญจริงนะครับเหรียญจริงที่กรมธนารักษ์ถ่ายไว้นะครับ ก็รวบรวมโดยพี่ๆของกรมธนารักษ์หลายๆท่านนะครับ เรามาดูนะครับ เนี่ย 1.1 นะครับ วงขอบนอกของวงในสีขาวและมันวาวเนี่ยนะลองสังเกตดูนี่ของแท้แน่นอนนะครับ ส่วนไปดู 1.2 ครับตรงเหรียญจะไม่มีรอยขีดข่วนผิวเรียบมันวาวนะครับนี่สังเกตนะครับนี่คือเหรียญ10 บาทของแท้ครับ ส่วน ดูด้านบนนะครับด้านบนเขาบอกว่า วงขอบ เหรียญสูงนูนเส้นขอบรอบชัดเจนนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ ให้ดูขอบด้านข้างนะครับนะจุดที่4ก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับตัวหนังสือคมชัดและสวยงามนะครับ ตัวหนังสือจะคมชัดและสวยงามนะฮะ สังเกตได้เลยนะอันนี้คือของแท้นะครับ แค่4จุดเท่านั้นเองนะครับ เราไปดู ของปลอมกันบ้างครับ นี่ของแท้นะครับนี่จะเป็นเหรียญปลอมนะครับแม่นะจริงๆผม น่าจะเปิดตัวนี้ไว้นะครับก็ขอบคุณครับกรมธนารักษ์กันละกันเนาะนะครับหลายๆท่านยังไม่รู้เลยนะฮะหลายๆท่านไม่ได้ค้นเลย นะครับ 1.1 นะจุดแรกก็จะเป็นวงขอบ นอกสีขาวออกเหลือง และวงในสีเหลืองออกทองขุ่นๆนะครับ ก็สังเกตดีนะฮะตรงนี้ครับก็จะเป็น นะก็จะออกสีเหลืองๆนะฮะแล้วข้างในก็จะ ออกสีเหลืองออกขุ่นๆนะสังเกตดูนะครับ ส่วน 1.2 ครับ เหรียญที่มีรอย ขีดข่วนคล้ายกับแมวข่วน นะครับ หลายๆท่านเคยสังเกตครับ แมวข่วนแมวอะไรหรือจะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับนี่คือเหรียญปลอมนะ ส่วน 1.3 เรามาดู 1.3 ครับ ขอบวงหนาไม่เท่ากัน เส้นรอยต่อระหว่างเหรียญไม่ชัดเจนครับ นะครับขอบข้างๆรอยต่อจะไม่ชัดเจนนะครับเหรียญปลอมนะครับ ส่วนด้านนี้ครับหลายๆท่าน นะครับ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับไม่ค่อย ชัด ลักษณะเป็นเลือนๆนะครับเนี่ยเลือนๆดูสังเกตนะครับ เนี่ย ลักษณะก็เลือนๆเนาะนะครับมองไม่ชัด แต่ถ้าของแท้นะนี่ลักษณะนี้เลยฮะ เจอหรือเปล่าเนาะชัดหรือเปล่า ผมถ่ายตอนกลางคืนด้วยไม่ชัดเลย นะฮะ นะครับ นี่คือลักษณะนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ ก็ขอบคุณกรมธนารักษ์แล้วกันนะครับจริงๆผม ไม่ได้เจอไม่ได้เปิดเจอจริงๆเราจะได้ฝากเนาะเตือนหลายๆท่านนะครับ พวกนี้เหรียญ10 บาทนะครับ มันแปลกแล้วก็ มันผิดเพี้ยนจาก รูปแบบเก่าเอ่ยอะไรเอ่ยเนาะนะครับดูดีๆนะครับ ถ้าเหรียญหลายๆท่านนะครับเผื่อเอาไปหลอกขายเนาะนะครับ หลายท่านจะเสียเงินเป็นหมื่นเลยทีเดียวนะครับเพราะเหรียญช่วงนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะแพงอะไรขนาดนั้นเนาะนะครับ นี่เหรียญ10 บาทนะครับ สังเกตง่ายๆเปรียบเทียบแบบง่ายๆเลยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามช่อง YouTube ช่อง10 ล้าน YouTube Channel ครับมาให้ความรู้เลยทีเดียวกับกรมธนารักษ์นะครับ นะฮะ นี่เว็บนี้เลยฮะ ธนารักษ์ .go.th ครับไปหาความรู้เลยนะครับ ก็จะได้มีความรู้หลายๆอย่างนะครับมาฝากคุณกันนะครับ ไม่ใช่พศเดียวนะครับมีหลายพศที่ มีปลอมนะครับ เยอะเลยนะฮะหาความรู้ใส่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็แล้วกันครับ นี่ฮะ ก็ขอบคุณผู้ที่ นี่นะวิธีการอะไรต่างๆครับมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ เหรียญ5ก็ยังมีนะดูนะฮะ เหรียญ5ก็มีปลอมลองไปสังเกตนะครับ ก็ให้ความรู้เลยเยอะเลยทีเดียวนะครับผมจะเลื่อนไปอย่างเร็วเลยนะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็แล้วกันนะครับ ความรู้เต็มๆครับ ก็ขอบคุณที่ คนเขียนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะนะฮะนี่ครับ มีเดี๋ยวดูสังเกตดูนะครับ เหรียญกระสาบจริงเหรียญกระสาบปลอมนะครับก็เข้าไปศึกษาในนี้ก็แล้วกันนะครับหลายๆท่านที่ นะครับ เรื่องเทคนิคพิสูจน์เหรียญกระสาบนะครับผู้ปฏิบัติ ด้านกรมพิสูจน์หลักฐานชำรุดและปลอมโดย คุณบุญชอบธีรปัญญา แล้วก็คุณธนชัย วิเศษ รัช รจนานะครับ แล้วก็นางจัน เพ็ญสุขสมบูรณ์นะครับ รวบรวมขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ครับ หลายท่านที่รวบรวมข้อมูลนะครับ ก็ถือว่าให้ความรู้สำหรับคนที่ยังไม่รู้อย่างผมนะครับ กรมธนารักษ์ครับนี่นะครับ ซูมเข้าไปเลยนะกรมธนารักษ์ขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะครับหลายๆท่านที่ชื่นชอบ กับ ผมก็บอกเลยเหรียญ10 บาทยังมีปลอมนะครับ นะฮะเอานะครับ